สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหารถรุ่นใหม่ทรงสปอร์ตนะคะ แนะนำเลยคันนี้ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆที่น้องกิ่งนำมารีวิวให้นะคะ คันนี้นะ Toyota New Yaris ATIV 1.2 ตัว Smart ปี 2024 เลขไมล์เพียงหลักพันเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้ใครอยากฟรีดาวน์เรทผ่อนสบายๆ ทักมาหาน้องกิ่งเลย หรือจะโทรมาก็ได้เบอร์ 0820726152 นะคะ รับรองว่าได้รถปีใหม่นะคะ นี่สวยๆเลยคันนี้ กระจังหน้าแบบใหม่โฉมใหม่นะคะ ป้ายต่างจังหวัดเราเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ ติดสเกิร์ตมาแล้วรอบคันนะคะ และไฟหน้านะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light สีแดง สีสดมาก สีสวยมาก รถไม่มีการชนนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกลับสีหรือเปลี่ยนเครื่องนะคะ ล้อแม็กมีมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นล้อแม็กลายสวยด้วย คันนี้เป็นแบบ two-tone นะ คันนี้รถปี 2024 เลยนะ ประกันศูนย์ยังอยู่ครบหมด เหลี่ยมสันตัวรถสวยงามชัดเจน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้แล้ว ตัวกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ และเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ทั้งสองข้างเลย มีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้ มีสัญญาณกันขโมยให้ครบ คิ้วกันสาดมีมาพร้อมนะคะ ฟิล์มติดแล้วรอบคัน และตัวสเกิร์ตนะคะ รอบคันเช่นเดียวกันสำหรับใครนะคะจะเข้ามาดูรถจริง สามารถติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยนะ เบอร์ 0820726152 เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์อยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพ ภายในเบาะหนังสีกรมนะคะ ตรงกลางจะเป็นลายผ้านะ เป็นลายผ้าลายสก๊อตนะคะ จอมีมาให้นะคะ พร้อมกับระบบแอร์แบบออโต้นะ อาจจะมืดนิดนึงนะพี่นะ แต่ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ น้องกิ่งจะได้ส่งรายละเอียดตัวรถรอบคันให้นะ เบอร์ที่น้องกิ่งแจ้งไป 0820726152 add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะคะ รุ่นนี้เป็นตัว 1.2 Smart นะคะ ราคา 519,000 บาท เรทผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่านะคะ สปอยเลอร์มาแล้วนะคะ ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ตัวชุดไฟด้านท้ายเป็นสีดำนะคะ สีแดงรมดำนะคะ สวยๆเลย สเกิร์ตนะ มีมาครบไม่ต้องไปเสียเงินติดตั้งเพิ่มเลยนะคะ จบในราคา 519,000 ได้รถสวยๆ คันนี้ไปใช้งานเลยนะ ราคาเพียง 519,000 รถปี 2024 รับประกันตัวรถและโครงสร้างให้เลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีจมน้ำกลับสีหรือเปลี่ยนเครื่อง กระจกบานแท้บานเดิมทั้งคัน ภายในตัวรถกว้างๆเลยนะคะ กว้างๆเลยนะ ภายในเป็นเบาะหนังสีกรมนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39% นะคะ ถ้าสนใจนะรีบเลยโปรโมชั่นนี้นะ เป็นเฉพาะเดือนนี้นะพี่นะ ลูกค้าท่านไหนอยู่ไกลหรืออยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู รุ่นนี้เป็นตัวปุ่ม Engine Start นะคะ กุญแจ Smart Keyless จะเป็นมาแบบนี้นะคะ เป็นมาแบบนี้เลย นี่ เรือนจอแสดงผลนะคะ เลขไมล์ 5,714 กิโล 5,714 กิโลเท่านั้นนะ ก่อนส่งมอบนะคะ มีการตรวจเช็คให้ระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่นะคะ และคันนี้นะมีกล้องบันทึกหน้านะ ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อย และมีจอถอยมาให้ด้วย นี่เชื่อมต่อกับแบบนี้เลยนะ ชัดเจนชัดแจ๋วหน้าจอใหญ่นะคะ หน้าจอใหญ่เป็นแบบหน้าจอสัมผัสด้วย มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย สองฝั่งนะคะ แตร ดังปกตินะ ระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะคะ สวยเลยคันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ รีบติดต่อมาหาน้องกิ่งนะ เบอร์ 0820726152 ตัวโครงสร้างรถไม่ต้องพูดถึงเลย เรามีการตรวจเช็คมาให้แล้วนะคะ รับประกันเลยว่าไม่ใช่รถที่พลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีรถจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอน ด้านข้างนะคะเป็นกระจกออโต้นะ ทั้ง 4 บานเลย ระบบ central lock นะคะ พร้อมกับตัวปรับกระจกนะ อยู่ฝั่งด้านข้างแบบนี้เลย ตัวรถนะคะ body รถกว้างขวางนะคะ พร้อมใช้งานเลย ใครจะเป็นรถคันแรก หรือจะเอาไว้ใช้งานในครอบครัวก็ตอบโจทย์นะ รุ่นนี้เป็นตัวใหม่ด้วยประกันศูนย์อยู่ครบนะคะ ประกันศูนย์อยู่ครบไม่ขาดนะคะ ออกไปสามารถ warranty ศูนย์ต่อได้เลย ตัวรถเป็นสีแดงเห็นไหมในกล้องแดงสดนะคะ แดงสดและแดงสวยด้วยนะ แดงสดและแดงสวยด้วย เหลี่ยมสันตัวรถไม่มีชิ้นส่วนไหนที่บุบหรือว่ามีรอยชนหรือรอยขีดข่วนนะคะ นี่เป็นสภาพรถมือ2แต่เป็นรถปี 24 เลขไมล์แค่ 5,000 กว่ากิโล ในราคา 519,000 จัดยอดไฟแนนซ์เต็มได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์นะ ถ้าสนใจนะคะ อย่าลืมนะ คันนี้ Toyota Yaris New ATIV 1.2 ตัว Smart ปี 2024 สนใจรีบติดต่อสอบถามมาได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครสนใจฝากเบอร์ไว้ได้เลย หรือว่าจะโทรมาเบอร์ 0820726152 ก็ได้นะ รอรับรถสวยๆได้เลย อยากให้จัดไฟแนนซ์ที่ไหนส่งสถานที่มาหาน้องกิ่งได้เลย น้องกิ่งมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผู้รุ่นอื่นนะคะ หรือคลิปอื่นน้องกิ่งจะเอารถรุ่นไหนมาให้รีวิวมาให้ชมกัน ติดตามกันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากเลย สวัสดีค่ะ